หมอสองปลอดภัยแล้ว ติดต่อครอบครัว ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง หมอสองถูกเรียกค่าไถ่ล่าสุดติดต่อครอบครัวมาแล้ว หมอสองปลอดภัยแล้ว ติดต่อครอบครัว เตรียมตัวเดินทางกลับไทย ขอบคุณกำลังใจ จากกรณีที่หมอสอง นพรัตน์รัตนวราหะ แพทย์ศัลยกรรมตกแต่งชื่อดัง อดีตสามีของหญิงแย้นนทพร ได้ออกเดินทางคนเดียวไปท่องเที่ยวหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศปากีสถาน รวมถึงประเทศอัฟกานิสถาน ที่เจ้าตัวอัปเดตเข้าประเทศประมาณวันที่ สิบห้า กันยายน แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา โลกออนไลน์ต่างแสดงความเป็นห่วง หลังพบว่าหมอสองได้อัปเดตความเคลื่อนไหวครั้งล่าสุดใน เฟซบุ๊ก เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งผ่านมาแล้วรวม ยี่สิบสี่ วัน เป็นคลิปวิดีโอขณะเจ้าตัวอยู่หน้าโรงแรมในประเทศบูกินาฟาโซ เตรียมตัวเดินทางแบบยาวๆ เพื่อข้ามชายแดนเข้าสู่ประเทศมาลี และถ้าหากเวลาอำนวยจะเดินทางไปยังเมืองหลวงของประเทศมาลีด้วยนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม แอดมินเพจ เฟซบุ๊ก หมอสองท่องโลก ได้มีการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดว่า ตอนนี้คุณหมอปลอดภัยแล้วได้มีการติดต่อครอบครัวเข้ามา และกำลังเตรียมตัวจะกลับประเทศไทยแล้วครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่เป็นห่วง และส่งกำลังใจเข้ามากันนะครับ